นะคะ หน่อไม้สองหัว ไปตลาดเจอหน่อไม้พอดีเลย โชคดีมาก นี่คือเครื่องแกงต้มเปอะที่เราเอาไปโขลกรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หม้อเคี่ยวไว้เลย ข้าวเบือจะได้สุก เดือดได้สักพักเราก็เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มเอาไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆ เห็ด3อย่าง ที่เราจะใส่แกงเปอะนะคะ น้ำแกงหอมปลาร้าเลยนะคะ เคี่ยวได้สักพักเราก็ใส่หน่อไม้ พอเดือดดีแล้วเราใส่เห็ดเลยนะคะ เห็ดที่เราเตรียมไว้นะคะ เห็ด3อย่างแล้วก็พริกเป็นเม็ดๆจะได้สวยงาม กะปิก็เค็มน้ำปลาร้าก็เค็มก็เลยไม่ต้องเติมน้ำปลาอีกเลยนะคะ เค็มพอดีแล้ว ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรสก็ได้ เดี๋ยวรอเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ให้เห็ดสุกพริกสุก สุดท้ายเราก็ใส่ผักเลยนะคะ ใบแมงลักกับชะอม สองอย่างนี้ทำให้แกงเปอะนี่หอมมากเลยนะคะ พอใส่ลงไปพอจมน้ำปั๊บปิดไฟเลยนะคะ